กิมฮุดชิ่วตอนประกาศิตคงท้ง คีใช้พลังฝ่ามือโค่นทลายป่าที่ขวางหน้าออกเป็นทางกว้างเข้าไปพบเห็นเท่าเหลวไหลกุ้ยอุยบูสิงเพียวเพียวจื้อและลี้พงโสเง็กที่เจงเกียงเซี่ยวพิง นอกจากการปรากฏตัวของเซี่ยวพิงรู้สึกสงสัยไม่เข้าใจแล้วอื่นๆต่างอยู่ในความคำนวณก่อน เซี่ยวพิงเป็นคนที่คีนับถือที่สุด รักที่สุดมีความสำคัญต่อชีวิตที่สุด เพราะเซี่ยวพิงคียินยอมทุ่มเทคุณค่าของชีวิตโดยไม่ขมวดคิ้วสักน้อยนิด เมื่อเห็นสภาพที่ซูบซีดสลบสลายของเซี่ยวพิงไหนเลยไม่ปวดแปลบจับจิตใจ แต่คำนวณความหนักเบาตอนนี้ยังคงไม่มีเวลาไปเห็นแก่น้ำใจบุรุษสตรี ลีพงเพราะต้องการลุกกะโทษต่อสำนักอาจารย์เมื่อกล่าวอย่างอาถรรพ์แล้วตวัดมือหมายจะฟาดหน้าผากตัวเองเพื่อฆ่าตัวตาย แต่ต้องชักมือกลับลงมาอีกคราแสดงว่าเห็นคีแล้ว พลันมีเสียงแค่นหัวเราะดังจากปากเพียวเพียวจื้อแล้วลงมือก่อนจึงส่งเสียงตามหลัง อยู่ต่อหน้าซือโจกงเราสำนักจะรักษากฎให้แก่คงทงแล้ว สองฝ่ามือของมันฟาดไปหนึ่งเข้าใส่ใบหน้าลี้พงหนึ่งเข้าใส่จุดแป้หวยของโซเง็ก ความเปลี่ยนแปรที่อุบัติโดยกระทันหันคีต้องกระวนกระวายยิ่งนักระยะยังห่างกันอีกหกเจ็ดวารีบใช้กระบวนท่าขุนเขาเปลี่ยนสีประกายสีทองประสานกับเสียงลมที่กาดเกรี้ยวดุดัน ทะลักออกไปดุจมรสุมคลุ้มคลั่ง ฝ่ามือนี้นับว่าทุ่มเทกำลังภายในเท่าที่มีออกไปจนหมดสิ้น ฝ่ามือที่คีฟาดไปในยามกระวนกระวายแม้มีเป้าอยู่ที่เพียวเพียจื้อคนเดียวแต่ทั้งสามที่ยืนเรียงเป็นแถวเท่าเหลวไหลและกุ้ยอุยบูสิงย่อมอยู่ในอานุภาพฝ่ามือนี้ด้วย เสียงโครมดังสนั่นเมื่อพลังฝ่ามือทั้งสองปะทะกันคีถลาออกเป็นเจ็ดเก้าปราสาททั้งร่างสั่นสะท้านสองตาลายปร่าพรายมีแต่ประกายสีทอง เพียเพียจื้อไหนเลยมีพลังฝีมือป่านนี้หรือที่แท้เมื่อกี้ฟาดฝ่ามือไปแล้วเท่าเหลวไหลพ่นพลังลมปราณออกจากปากมาขุมหนึ่ง พลังลมปราณของเท่าเหลวไหลเป็นการช่วยเสริมพลังของเพียวเพียจื้อ ให้เพิ่มกว่าเดิมอีกเป็นพันช่างดังนั้นเองเพียวเพียจื้อยืนมั่นปานของเขาเป็นฝ่ายมีเปรียบเต็มประตูแต่ก็ดีที่มีการจู่โจมเช่นนี้แชซี่องเอียจึงยังรักษาชีวิตไว้ได้ที่เพียวเพียจื้อใช้การลอบประทุษหมายจะปิดชีวิตแชซี่องเอียเพราะมันก็เห็นคีเช่นกันส่วนลึกของหัวใจมันหวาดหวั่นต่อคีเป็นที่สุด โดยเฉพาะผู้อยู่เบื้องหลังของคีรวมทั้งนอเชียงโกงเคียงซิ่งเอี้ยย่อคนที่เพียงส่งเสียง โดยไม่เห็นตัวฝีมือสุดสูงจนไม่กล้าอย่างคำนวณผู้นั้น มันต้องการสังหารแชซี่วงเอียที่เป็นผงในดวงตา น้ำในเนื้อของมันไปก่อนเพื่อลิดรอนเพศภัยภายหลังของมัน จากนั้นใช้แผนชั่วร้ายเลือดเย็นอาศัยความเหลวไหลของเท่าเหลวไหลสังหารคีไป การปรากฏตัวของคีย่อมไม่อาจตบตาเท่าเหลวไหลที่มีความคมกล้าไม่ผิดสายฟ้า เท่าเหลวไหลที่เปิดเผยโง่งมกระทำเรื่องราวใดไม่เคยใคร่ครวญมาก่อนฝ่ามือที่คีจู่โจมมาเมื่อครู่ยังเข้าใจผิดคิดว่าคีคีจงใจฟาดใส่มันเสียอีก มันเห็นคีเสียหลักถลาออกไปหลายก้าวต้องรู้สึกเวทนาขึ้นบ้างส่งเสียงดังๆ สวรรค์คีไม่บาดเจ็บกระมังที่เจงเคียงที่มีคีเป็นกำลังหนุนอันเข้มแข็งจิตใจคึกคักขึ้นอีกอาโข รีบหันไปร้องบอกแชซีอวงเอีย คีตีมาแล้วปริศนาของประกาศสีขี้คลายได้แน่ซื้อเจ๊กับลี่ตัวกอไม่ต้องใช้ชีวิตทดแทนพระคุณสำนักแล้ว ลี้พงถอนใจยาวไม่มีปัญญาว่ากล่าวได้แสดงว่าจิตใจคับแค้นรันทดถึงขีดสุดโซเง็กจึงกล่าวขึ้นแทน หวังให้ประกาศสิทธิ์ของคีตีเป็นของจริงเถิด เสียงของนางแผ่วเบาจิตใจนางไหนเลยไม่เจ็บช้ำรันทดจนสุดซึ้งเช่นกัน ขณะเวลานั้นเท่าเหลวไหลหัวร่อกล่าว คีนึกไม่ถึงว่าเจ้าก็มาแล้วนะฉะไหนไม่ทักทายก็ฟาดใส่เล้าฝ่ามือหนึ่งนั่นเป็นของขวัญรับหน้าหรือไร คีที่มีความในใจสับสนเป็นร้อยพันไม่ทราบจะใช้วาจาใดตอบโต้เท่าเหลวไหลหัวร่อฮาฮากล่าวอีก เราเข้าใจแล้วเจ้าต้องการทดสอบพลังฝีมือของเราเท่ากระดูกก่อน ตอนอยู่ในโรงเตี๊ยมมันมีความรักเอ็นดูคีเป็นพิเศษ ตั้งใจรับคีไว้เป็นศิษย์ของมันอยู่แล้ว แสดงว่ามันต้องการแสดงฝีมือสักราเพื่อให้ศิษย์ในความคิดของมันยอมรับนับถือทั้งปากทั้งใจซึ่งตอนนี้มันลืมคำนัดของเพียวเพียจื้อและปัญหาของแชซี่อวงเอียไปแล้ว เสียงหัวเราะดังกึกก้องกังวานจนสะท้านทั่วทั้งป่าเขาลำเนาไพร แต่เสียงหัวเราะนี้มีเพียงเท่าเหลวไหลเข้าใจเองเท่านั้น เมื่อเสียงหัวเราะชะงักหายสองมือถูกันไปมาพลังหยุ่นเหนียวไม่มีเสียงขุมหนึ่ง แต่แฝงกำลังภายในที่แกร่งกร้าวดุดันทะลักไปยังทรวงอกของคี คีไหนเลยทราบจิตเจตนาเท่าเหลวไหลต้องร้องในใจ เท่าบาซบลงมืออำมหิตปานนี้นับว่าเราขี้ตาบอดหลงถือมันเป็นคนดีงามไป คีทั้งที่รู้แน่ว่าต่อต้านไม่ได้ แต่ไม่อาจไปทุ่มเทพลังเท่าที่มีออกรับมือโดยมีความคิดที่ไร้เดียงสา หากสามารถอาศัยกิมฮุดชิวขู่ขวัญมันไว้ชีวิตสามีพัญญาลี้พงก็รักษาไว้ได้แล้ว ดังนั้นเองตอนขี้ต่อต้านพลังของเท่าเหลวไหล มีความมุ่งหมายใช้ลวดลายเข้าหลอกล่อเอาชัย ขี้แยกเท้ายืนมั่นหงายร่างพี่ออกไปเจ็ดเชี่ยโดยไม่กล้าต่อต้านพลังของฝ่ายตรงข้ามตรงๆหากโหมตรงๆโดยหลบจากหนักมหาเบาเปล่งอานุภาพกิมฮุดจิ้วถึงขีดสุด ขี้ที่ผ่านพยานอันตรายมามากหลายได้รับทราบเรื่องราวพิกลพิสดารมากมาย พอจะคำนวณคุณประโยชน์ที่เลิศพิสดารของกิมฮุดจิ้วออกบ้างแล้ว และเห็นฝ่ามือของคีพอสะบัดประกายแวววาวที่คล้ายพระพุทธรูปจำนวนร้อยร้อยผ่านๆทะลักติดตามกันไม่ขาดสาย ในเสียงพลังที่ดังคล้ายฟ้าร้อง ภูเขาฝ่ามือประกายไพศาลปานมหันนบทะลักไปที่ชายโครง ซ้ายของเท่าเหลวไหลด้วยอานุภาพยิ่งใหญ่ไม่อาจดูแคลนได้ เท่าเหลวไหลถูกขู่ขวัญจงงันไปจริงๆ เท่าเหลวไหลเป็นผู้หนึ่งของยอดคน รุ่นอาวุโสสูงสุดที่มีเหลือน้อยกว่าในยุทธจักรยุคนี้ แม้มีความรอบรู้กว้างขวางลึกล้ำแต่ยังไม่เคยเห็นแนวทางวิชาฝ่ามือ ที่พิกลพิสดารเช่นกี้มาก่อนเลย พลังฝ่ามือที่กาดเกลี้ยวมหาศาลของกี้ทะลักไป คล้ายจะทลายแผ่นดิน เท่าเหลวไหลแม้ยืนตัวตรงไม่ได้ปัดป้องตีโต้ แต่พลังลมปราณที่ทะลักออกคุ้มครองร่างยังคงหนักแน่นมั่นคงน่าตระหนกยิ่ง พลังการฝึกปรือที่นานกว่าหนึ่งร้อยปีลมปราณที่ทะลักจากร่างผนึกขึ้นเป็นละอองสีขาวจางๆมีพลังสะท้อนอันมหาศาลมิอาจคาดคำนวณพลังจู่โจมหนักหน่วงเท่าใดยิ่งสะท้อนออกมาได้รุนแรงเพียงนั้น คีใจหายว่ารู้ตัวว่าเลวร้ายแล้วแต่ถูกลมปราณที่เป็นละอองคุ้มครองทั่วร่างเท่าเหลวไหลดึงดูดพลังไว้จนต้องงานกับที่ไม่อาจเคลื่อนไหว คีไม่สามารถถอนตัวหนีจะออกจากอานุภาพนั้นลมปราณทะลักติดต่อตามการของเท่าเหลวไหลชำแรกเข้าไปตามจุดเส้นชีพจรทั่วร่างของคี ขณะคีรู้สึกอวัยวะภายในเบ่งพองแทบระเบิดจากกัน ไม่มีปัญญาต่อต้านทนทานนั้นเท่าเหลวไหลพันสลายลมปราณของมันออกไปหัวเราะเสียงก้องกล่าว อาฮ่านึกไม่ถึงนึกไม่ถึงเพียงเป็นเฮียตีกันได้ไม่อาจรับไว้เป็นศิษย์ วาจาครานี้ของท่านผู้อื่นไหนเลยจะเข้าใจ ที่แท้ท่านเกรงลมปราณภายในไปทดสอบกำลังภายในของคีทราบว่า กำลังภายในคีไม่ได้ด้อยกว่าท่านเท่าใดนัก คีก็คล้ายสำนึกออกเท่าเหลวไหลไม่มีอกุศลจิตคิดร้าย จวบจนเมื่อฝ่ายตรงข้ามรั้งลมปราณภายในกลับไป จึงคารวะจะหลดพื้นแล้วถาม ไม่ต่อสู้กันแล้วหรือ ต่อสู้เสือไปชีวิตน้อยๆของเจ้าก็ต้องไม่มีแล้ว ถ้าไม่คิดจะทำร้ายข้าพเจ้าหรือ รักเอ็นดูยังรู้สึกน้อยไปเลยเพราะเหตุใด กราบไหว้เป็นเฮียตีร่วมสาบานเถิด นั่นเป็นเรื่องของภายหลังเรื่องตอนนี้เล่า ขอถามท่านผู้เฒ่าก่อนไฉนทำร้ายตีตัวกอข้าพเจ้าได้ วีตัวกอเป็นผู้ใด ลีพงเออที่แท้เป็นเจ้ากระต่ายทำลายอาจารย์ตัวนี้เอง ไม่อาจพล่อยปากด่าคน มันไม่เคารพป้ายประกาศสิทธิ์เจ้าสำนักคงทงเป็นการลบหลู่ทำลายครูบาอาจารย์ชั่วช้าสามานที่สุด อ้อป้ายประกาศสิทธิ์ใช่ประกาศสิทธิ์คงทงหรือไม่ ขี้เข้าใจมาอีกชั้นหนึ่ง ที่แท้เพียเพียจื้อใช้ประกาศสิทธิ์ปลอม มาหลอกลวงเท่าเหลวไหล เท่าเหลวไหลที่โง่โง่งงงย่อมเข้าใจว่าเป็นของแท้ ภายใต้จิตใจที่ต้องการจะลงกิตติภูมิคงทงให้เกรียงไกรอีกครั้งจึงลงมือต่อลี้พงโดยไม่ปราณี คีได้คิดถึงตอนนั้นความมั่นใจเพิ่มพูนอีกอักโขแสดงแน่ชัดในถุงหนังกวางมีประกาศสิทธิ์คงทงที่แท้จริงอยู่ยังกลัวกะไหลดังนั้นแค่หัวเราะกล่าว ที่แท้ท่านผู้เฒ่าเพียงรู้จักประกาศสิทธิ์ไม่รู้จักคน เฒ่าเหลวไหลคล้ายงุนงงวูบจึงตอบ มีว่าค่ายสำนักใดต่างเป็นเช่นนี้คงทงไหนเลยนอกกฎเกณฑ์ได้ เฮ้อหากแม้ประกาศสิทธิ์เป็นของปลอมเหรอ เราผ่านตาตรวจมาไม่ปลอมแน่หากบังเอิญเป็นของปลอมเหรอเพียพี่จื้อต้องได้รับโทษถูกร้อยดาบสับสังหารแหลกเละไม่อาจเป็นไปได้แน่ คีมิกล่าวกะไรอีกล้วงประกาศสิทธิ์ คงทงที่ที่ได้มาจากถ้ำม่านน้ำบินของนักราพยายมจากถุงหนังกวาง ขี้แกว่งไปมาด้วยความกระหยิ่มเข้าใจว่าเป็นฝ่ายมิชัยแน่นอนเด็ดขาด ขี้ยอมเสียคารมวกวนเป็นเนิ่นนานจุดมุ่งหมายย่อมต้องการผูกมัดเท่าเหลวไหลไว้ซึ่งเยี่ยงนั้นย่อมช่วยชีวิตลี้พงตัวก่อไว้ได้แน่แล้ว มีค่าเท่าเหลวไหลพอเห็นประกาศสิทธิ์ในมือขี้กับตะเบงเสียงหัวร่อสนั่นป่อนไหวกล่าว เด็กโง่ขาวขวัญของเจ้ากล้าแข็งไม่เบาขี้งุนงงจึงถาม ผู้เฒ่าท่านหมายความอย่างไรหรือเฒ่าเหลวไหลถึงกับปั้นหน้าเคร่งเครียดตอบ ทารกละเมิดกฎที่อุกฤษเทียมฟ้าควรทราบการสร้างประกาศสิทธิ์สำนักอื่นปลอมเป็นโทษที่ไม่อาจอภัยให้ได้ ขี้มั่นใจประกาศสิทธิ์ในมือตนต้องไม่ปลอม จึงยืดอกเชิดหน้าแก้นหัวเราะสวนคำประกาศสิทธิ์แท้หรือปลอมยังแยกแยะไม่ออกมิน่าเล่าผู้คนจึงเรียกท่านเป็นเฒ่าเหลวไหล เฒ่าเหลวไหลขุ่นเคืองจนตบอกดังฉาดแล้วตวาดไป เหลวไหลประกาศสิทธิ์ของเพียวพี่จื้อตรวจตรามาแล้วหรือประกาศสิทธิ์คงทงที่ถ่ายทอดกันมานานกว่าหนึ่งพันปีจะมีสองอันได้ ขี้ตวัดประกาศสิทธิ์ในมือขึ้นส่งเสียงยายไม่ดูของข้าพเจ้าบ้าง เฒ่าเหลวไหลจำใจเดินเข้ามารับประกาศสิทธิ์พลิกไปไปมามาเป็นเนิ่นนานส่งเสียงกระพือ วิกลเป็นเช่นเดียวกันไม่ผิดเพี้ยน เพียวเพ่จื้อที่กลั้นใจฝางมานานรีบส่งเสียงทันที ซือโจกงอย่าเห็นว่ามันปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมวิจาตามเล่ห์อุบายนับว่ากลอกกลิ้งชั่วร้ายเหนือมนุษย์อย่าหลงกลมาเป็นอันขาด เฒ่าเหลวไหลเลิกคิ้วตวาด เราข้ามเกร่งฝึกปรือวิชามาเข้าใจมากกว่าเจ็ดสิบปีหรือจะมาฝึกเสียเวลาเปล่าได้ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าให้เราคิดดูก่อนดีชั่วก็ต้องคืนความยุติธรรมแก่มัน ลีพงที่สงบปากคำอยู่เนิ่นนานเดินเข้ามาหาคีแล้วกระซิบ คีตีตีผู้พี่มิอาจไม่บอกได้แล้ว ลีตัวกอมีวาจาโปรดบอกมา โอ้วันที่สามหลังจากท่านหนีหน้าจากกีปั้วกกเพียพี่จื้อก็พาซือโจกงไปถึงซือโจกงใช้ประกาศสิทธิ์คงท้งเป็นหลักฐานยืนยัน ตามหนีเราจงใจฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าสำนักซึ่งเป็นสิทธิยศต่อคงทงนั้นนั้นเราพยายามปฏิเสธบอกประกาศสิทธิ์อันนั้นเป็นของปลอมไม่อาจเชื่อคำกล่าวหาเพียเพียจื้อเพียงข้างเดียว ที่จริงประกาศสิทธิ์อันนั้นก็เป็นของปลอมอยู่แล้ว โอ้ซือโจกงในยามเดือดดาลยัดเข้ามาในมือเราไหนเลยจะฆ่าเป็นประกาศสิทธิ์แท้จริง ให้เป็นไปไม่ได้กระมัง ครั้งแรกที่เราเห็นประกาศสิทธิ์ในมือเพียวเพียวจื้อรู้สึกแม้เป็นรูปสนากเดียวกับที่คงทงถ่ายทอดกันมาหลายร้อยปี แต่ประกายและลวดลายผิดกันโดยสิ้นเชิงจึงไม่เชื่อฟังคำสั่ง ไม่ยอมรับฟังโทษทันทุ่มเทกำลังต่อต้านขัดขืนไม่ค่าครานี้ถึงกับเป็นความจริง นอกเสียจากประกาศสิทธิ์คงทงมีสองอัน ประกาศสิทธิ์คงทงถ่ายทอดมาสิบสี่รุ่นเป็นเวลายาวนานร่วมพันปีมีอยู่อันเดียวจริงๆต้องไม่มีสองอันแน่ ประหลาดแท้แสดงว่าในมือของข้าเจ้ากับเพียวเพียวจื้อต้องเป็นอันหนึ่งเป็นของปลอมหรือ คีโพล่งขึ้นแล้วขมวดคิ้วกล่าวต่อเป็นไปได้อย่างไรการข้าเจ้าได้ประกาศสิทธิ์นี้จากใจกีจื้อที่อสัญญกรรมในถ้ำท่านเป็นคนตายแล้วต้องไม่หลอกลวงผู้คนอีก รีบดูซือโจกง เสียงลี้พงไม่ทันขาดคำเท่าเหลวไหลคงศีรษะกล่าว หากเป็นเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนเราอาจถูกทารกเจ้าหลอกลวงหลงไหลได้แต่ตอนนี้ผิดกันแล้วเราเป็นคนที่มีความเข้าใจกระจ่างแจ่มใสเฮ้อเฮ้อ หลังจากแค่นเสียงใบหน้าชราเครียดเย็นชาตวาดขึ้นแทน ของปลอมของปลอมทารกกล้าหลอกลวงเราผู้เฒ่าหรือ คีตะลึงลานทันทีเป็นเนิ่นนานยังไม่อาจส่งเสียงตอนนี้ครุ่นคิดเข้าใจแล้วตอนอยู่ในคฤหาสน์เคียงซึ้งจือ ถูกเพียวเพียจื้อฉวยโอกาสที่ตนบาดเจ็บใช้ฝีมือเคลื่อนจันทร์ปิดดาวเปลี่ยนประกาศสิทธิ์แท้และปลอมไปจากตน คีครุ่นคิดชั่วครู่ส่งเสียงอย่างไม่ยินยอม หรือคิดจะรังแกข้าเจ้าที่เยาว์วัยเฒ่าเหลวไหลเน้นเสียงดังๆหากไม่ใช่เห็นแก่น้ำใจที่อยู่ด้วยกันในโรงเตี๊ยมมาตลอดทั้งคืนเราต้องกำจัดเจ้าไปเสียนานแล้ว เฮ้อเหลวไหลจนถือของแท้เป็นของเทียมไป ประกาศสิทธิ์ของเจ้าไม่อาจเป็นของจริงได้ของแท้สร้างขึ้นจากโลหะธาตุทั้งห้า ตอบให้เป็นอาวุธคมกริบปานใดยังไม่อาจฟันแตกบินสักน้อยนิดประกาศสิทธิ์ปลอมนั้นเราเพียงใช้กำลังบีบไปก็กลายเป็นผุยผงทันทีใหญ่ไม่ใช่แยกแยะง่ายได้ยิ่ง อย่างนั้นท่านทดลองดู เพื่อให้ทารกเจ้ายินยอมทั้งปากทั้งใจเราทดลองให้เจ้าดู เท่าเหลวไหลกล่าวถึงตอนนี้กำประกาศสิทธิ์คงทงของคียี่และเพียวเพี้ยจื้อไว้ข้างละมือและเห็นดวงตาของท่านเป็นประกายวูบไปหน้ามีละอองหลากสีที่บัดเดี๋ยวปรากฏบัดเดี๋ยวเลือนหายน่าดูอย่างยิ่ง นั่นเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกเกรงกำลังภายในถึงขีดสุดแล้วและเป็นการแสดงออกผู้นี้มีพลังการฝึกปรือที่ยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี พรานได้ยินท่านตวาดในเสียงกล่าวแบมือทั้งสองข้างออกมาข้างที่การประกาศสิทธิ์ที่มีแต่เศษเหล็กเป็นผุยผงร่วงพร่างพรู ส่วนข้างของเพียเพียจื้อยังคงเป็นปกติไม่ได้บุบสลายเลยสักน้อยนิดซึ่งไม่ต้องอธิบายก็ทราบประกาศสิทธิ์ของคีนั้นเป็นของปลอมแน่ คียืนซึมเศร้าราวต่อไม้ แต่สีหน้าลี้พงซีสลดจนหดหู่ความหวังเพียงหนึ่งเดียวของมันสูญสลายไปแล้วมันไม่อาจละเมิดคำสั่งของซือโจกงแม้คับแค้นรันทดปานใดมีแต่ต้องฆ่าตัวตายลูกกระโทษเท่านั้น โซเงกับหมานเป็นอวงเอียร่วมชีวิตย่อมต้องตายติดตามไปในปรภพแต่นางมีจิตใจแจ่มใสปรงตกกว่าลี้พง จึงยังเยือกเย็นอยู่ได้ เพียเพียจื้อหัวเราะด้วยความลำพองกล่าว ซือโจกงหลานศิษย์หวังให้ท่านผู้เฒ่าพิทักษ์ความยุติธรรมแทนด้วย ขณะเท่าเหลวไหลจะมีความเคลื่อนไหวขี้แค้นหัวเราะตวาด ช้าไว้แล้วสื่อเข้าไปแค้นเสียงเย็นชา ผู้เฒ่าเพียงนี้อายุติธรรมเกินไป สีหน้าเฒ่าเหลวไหลเครียดลงกระชากเสียงถาม จะไหนว่าไม่ยุติธรรมหรือ สองมือกำประกาศสิทธิ์สองอันสามารถใช้กำลังที่ไม่ทัดเทียมกัน ย่อมมีอันหนึ่งเคราะห์ร้ายถูกขี้เป็นผุยผงไป เอ๊ะเจ้าหมายความ ท่านผู้เฒ่าจงใจทำลายอันจริงเหลืออันปลอมไว้ เฒ่าเหลวไหลตะเบงเสียงหูร่อสนั่นหวั่นไหว เลิกคิ้วจนตาเป็นประกายวาว ตวาใส่หน้าขี้ เราผู้เฒ่าไม่เคยกล่าววาจามดเท็จมาไหนเลยหลอกลวงเจ้าที่เป็นทารกได้หรือ นอกเสียจากมอบประกาศสิทธิ์อันที่เหลือแก่ข้าพเจ้า เจ้าจะทำกะไร ข้าพเจ้าคีคิดจะทดลองดูใช้ใช้บีบมันแหลกเป็นผุยผงได้หรือไม่ สุดยอดของโลหะทั้งห้าผสมกันแม้เป็นช้อปลาอ๋องกลับชาติมาเกิด ยังไม่อาจแตะต้องมันให้บินไปสักน้อยนิดทารกเจ้าเพ้อฝันปานคนปัญญาอ่อน ไม่แน่กระมัง หากทำได้ประกาศสิทธิ์ทั้งสองต่างเป็นของปลอมไม่มีวาจาว่ากล่าวเราจะกลับป่าเขาลึกสาบานไม่ออกสู่ยุทธจักรทั้งชาติใช่บ้านปลายของชีวิตเหลวไหลไปจบจนวันตายเถิด ตกลงถือวาจานี้เป็นสัญญา คีแม้ว่ากล่าวปากแข็งแต่หัวใจสั่นไหวระทึกรู้สึกเรื่องราวเป็นเช่นนี้มีแต่ต้องเสี่ยงโชคดูเท่านั้นเองแล้ว คีใช้มือขวาที่มีกิมฮุดชิวรับป้ายประกาศสิทธิ์คงท้งมาเกณฑ์กำลังใส่แขนขวาไป คีเริ่มตระหนกจนใจสะท้านนึกไม่ถึงเด็ดขาดป้ายประกาศสิทธิ์ที่เป็นแผ่นเหล็กไม่สะดุดตาถึงกับมีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้าบีบจนฝ่ามือปวดแปลบอย่าว่าแต่บีบให้มันหักเลยกระทั่งจะบีบหักสักมุมหนึ่งก็ไม่มีทางเป็นไปได้ แต่คียังไม่ท้อแท้สิ้นหวังใช้กำลังกำแน่นกำแน่นแน่น เรื่องมหัศจรรย์บังเกิดขึ้นแล้วประกาศสิทธิ์คงท้งที่ปลอมขึ้นจากโลหะแข็งแกร่งถึงกับระเบิดจากกัน คีตระหนกยิ่งนักรีบแบมือดูประกาศสิทธิ์คงท้งหักออกจากกันเป็นสองชิ้นไป คีมิทันพิจารณาละเอียดพลังดึงดูดหนักหน่วงคุ้มหนึ่งกระชากประกาศสิทธิ์สองเสียงนั้นปลิวไปจากฝ่ามือ คีรีบมองตามที่แท้ถูกเท่าเหลวไหลคว้าไปไว้ในมือและเห็นเท่าเหลวไหลพิจารณาประกาศสิทธิ์คงท้งทั้งสองซีกโดยละเอียด ปูดคิ้วแนบแน่นครุ่นคิดอยู่เนิ่นนานพลางส่งเสียงรำพึง สุดยอดโลหะธาตุทั้งห้าถึงกับแยกจากกันได้หรือสวรรค์ต้องการช่วยเหลือคีให้ประสบความสำเร็จ คีก็ส่งเสียงรำพึงในใจ เป็นสวรรค์ช่วยจริงๆแล้ว ไหนเลยมีคนทราบยามใดที่กิมฮุดจิ้วประกบกับโลหะธาตุทั้งห้าเกิดประสิทธิภาพพิสดารขึ้นมาในช่วงพริบตามีความร้อนแรงป่านเตาหลอมละลายช่วงที่ใจกีจื้อเชื่อมประกาศสิทธิ์ให้ติดกันออกไปกรา แน่นอนคีเนื่องจากมีกิมฮุดจิ้วคุ้มกันมือขวาต่อให้เป็นความร้อนกว่านี้ก็ไม่รู้สึก ดังนั้นเปิดเผยความลับของสำนักคงทงที่ไม่มีบุคคลภายนอกล่วงรู้ออกมา ตอนนั้นในมือเท่าเหลวไหลถึงกับมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง ผู้อื่นไม่มีปัญญาเห็นชัดเจนเพียงเห็นมีอักษรเล็กละเอียดเขียนไว้ถี่ยิบเท่านั้น เท่าเหลวไหลเพ่งสายตาบนอักษรแนวนิ่งไม่ได้สนใจความเคลื่อนไหวทางภายนอกอีกแล้ว คียังคงครุ่นคิดจนซึมเศร้าประกาศสิทธิ์โลหะที่แข็งแกร่ง ฉะไหนหากออกเป็นสองซีกได้หรือ พริบตานั้นกุ้ยอือบูสีที่เจ้าเล่ห์เจ้ากลสังเกตออกว่าความนี้ต้องมีเล่ห์ไฉนอื่นแอบแฝง สีหน้าเท่าเหลวไหลเครียดลงแล้วดวงตาเป็นประกายแวววาว มีทั้งตื่นเต้นสงสัยทั้งงุนงงไม่เข้าใจ ทั้งเดือดดาลคลั่งแค้นจนผู้คนพอเห็นต้องหวาดหวั่นขวัญเสีย กุ้ยอุยบูสิงชัยตาให้เพียวเพียจื้อแล้วกระซิบ ประกายตาซือโจโกของท่านผิดปกติ เพียวเพียจื้อเมื่อเห็นเท่าเหลวไหลดึงกระดาษออกจากในระหว่างกลางประกาศสิทธิ์คงท้งมาม้วนหนึ่งมีความหวาดหวั่นจนขวัญฝ่ออยู่แล้ว เพียวเพียจื้อรู้อยู่แก่ใจ ใจกีจื้อสื่อเหี่ยของมันแตกฉานเชี่ยวชาญวิชาโหราพยากรณ์ กลัวอย่างยิ่งว่าในกระดาษนี้ บ่งบอกความลับชั่วร้ายของมัน และเล่ห์อุบายที่มันฉีกตำแหน่งเจ้าสำนักคงทงจบจนได้ยินกุ้ยอุยบูสิงกระซิบยิ่งหวาดหวั่นจนใจสั่นละลิกแล้ว หากแม้ข้อความในกระดาษบอกเล่าเรื่องมอบหมายประกาศสิทธิ์คงทงแก่คี เรื่องที่มันหวาดหวั่นพระด้านพึงมาจริง อย่างนั้นเท่าเหลวไหลไม่ถลกหนังมันก็ประหลาดยิ่ง พอได้คิดเช่นนั้นชายตาบอกป้ายให้กับกุ้ยอุยบูสิง ทั้งสองถึงกับฉวยโอกาสที่ผู้คนทั้งมวล ตื่นเต้นสนใจต่อเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลจนจดจ่อ มิกล้าส่งเสียงอย่างไรถอนถอนเท้าถอยไปเบาๆพอหลายก้าวก็หันกายวิ่งออกไปสุดกำลังทันที คีแม้รู้ตัวก่อนผู้อื่นแต่จนใจที่ทั้งสองหนีไปไกลกว่าสี่สิบวาแล้วได้แต่ตวาดก้อง เป็นโจรมีพิรุธในใจรีบไล่กัน เสียงดังร่างขยับหมายไล่ตามแต่ถูกเท่าเหลวไหลสกัดทางไว้ถาม เจ้าพบใจกีจื้อมาหรือ กีเห็นคนร้ายหนีไปไกลแล้วขุ่นเคืองจนแผ่สุดเสียง เคยเห็นเคยเห็นท่านตายอยู่ในถ้ำม่านน้ำบินโดยไม่ได้สวมเสื้อผ้า นอกจากใจกีจื้อยังมีผู้ใดหรือ มีสตรีนางหนึ่งเป็นอาจารย์ประมุขเยี่ยมงเสียเปลื้องจนเปลือยเปล่าเช่นกัน เท่าเหลวไหลพันตะเบงเสียงหัวร่อดังสนั่นหวั่นไหวเป็นเวลาเนิ่นนานยังไม่ขาดหาย เป็นเสียงหัวร่อที่กราดเกรี้ยวรันทดอีกเนิ่นนานดวงตาเท่าเหลวไหลเป็นประกายแวววาวตวาดด้วยโทสะ เอราฉานชั่วร้ายเราเข้าใจมาได้แล้วเข้าใจแล้วจริงๆ ขาคำต่อยโครมเข้าที่ทรวงอกคีโดยไม่คาดหมาย คีฟังออกว่าเสียงหัวเราะของท่านผิดปกติ มีการระวังตัวอยู่ก่อนแล้ว จึงรีบเบี่ยงกายหลบไปขณะจะถามท่านไฉนลงมือต่อยตีผู้คนหรือ แต่เท่าเหลวไหลกลับยืนตะลึงลานในที่นั้นตัวยังสั่นระริกอีกด้วยคล้ายเกิดโรคภัยไข้เจ็บโดยฉับพลันก็ปลาน ลีพงรีบน้อมกายถามสือโจโกงท่านเป็นไรไปหรือ เท่าเหลวไหลส่งเสียงคล้ายลำพึง เราต้องฆ่าเพียวเพียจื้อให้ได้ จบคำตวาดฝ่ามือจะฟาดลงไปอีกขี้จูงใจด้วยไวยปัญญารีบตวาดสุดเสียง ท่านคือลี้พงตัวกอเราคือกีเพียวเพียจื้อหนีไปนานแล้ว เท่าเหลวไหลงุนงงวูบจึงคล้ายมีสติขึ้นมาขมวดคิ้วส่งเสียง โอ้เหลวไหลจริงๆก่อกวนผิดพลาดแล้วเพียวเพียจื้อเล่า มิทราบหายไปที่ใดแล้วเท่าเหลวไหลขมวดคิ้วแนบแน่น พันยัดประกาศสิทธิ์สองซีกนั้นไว้ในมือลี้พง หันกายวูบเดียวร่างก็พุ่งออกไปไกลกว่าหกสิบวา เพียงพริบตาเหลือจุดดำดำให้เห็นเท่านั้นมีเสียงแผ่ร้องก้องมาแต่ไกล ข้าเพียเพียจื้อแล้วค่อยฝึกวิชาเข้าใจใหม่